เดี๋ยวนะ <coughs> ถ้าเราติดอยู่ในห้าง IKEA นี่คือวันแรกที่ผมมาติดอยู่ในห้าง IKEA แห่งนี้ เฮ้ย ผมเหมือนผมว่าต้องเดินหาทางออกนะครับ เฮ้ย <coughs> ทำไมห้างมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย อืม เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ในห้างด้วยกับเราหรือไงเลย นี่คือการเข้าห้าง IKEA ครั้งแรกของผม ผมรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปเลยลองหยิบมือถือมาถ่าย เพราะว่าเขาจะอนุญาตให้หยิบนะ <coughs> โอ้ย ทำไมมันกว้างอย่างนี้ห้าง IKEA แห่งนี้ ก็จะมาซื้อของซะหน่อยแต่ลืมเอาตังมา อืม มีกล่องพยาบาลด้วย เฮ้ย ว่าว่าน้ำอันนี้จะเป็นน้ำฟรีใช่ไหม เฮ้ย ต้องไปถามพนักงานใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ถ้าพนักงานไม่มีก็ขออนุญาตดื่มเลยแล้วกัน นี่คือการอาศัยอยู่ในห้าง IKEA วันแรกของผมนะครับ เพราะว่าผมไม่มีบ้านจะอยู่แล้ว แต่ว่า ผมคิดว่าผมควรจะหาทางออกนะ คือแบบมีเพลงเปิดมันก็แบบก็ดีอยู่ แต่ผมก็ควรจะหาทางออก อืม ผมไม่ได้อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปหรอกนะ แล้วที่นี่มีคนไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเลาะตามกำแพงเอา เผื่อจะมีทางออกสักทาง ที่นี่ทำอย่างกับผมติดอยู่ที่นี่คนเดียวเลย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า บรรยากาศถึงแม้จะมีเพลงส สบายสบายอ่ะแบบ คือว่าแบบอืมไม่มีอะไรแบบปลอดภัย แต่ว่าการอยู่คนเดียวก็น่ากลัวไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย นี่ผม อยู่ที่นี่คนเดียวจนห้างปิดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนว่าตอนนี้ผมควรจะหาทางออกนะ อืม คือตามลูกศรไปเผื่อจะมีทางออก ขอยืมไฟหน่อยแล้วกันครับ มืดจริงๆเลยเนี่ย เหมือนที่นี่จะไม่มีคนเลยแฮะ เฮ้ย ผิวปากเล่นดีกว่า เฮ้ย บรรยากาศ มืดชวนน่ากลัวจริงๆ หรือตอนนี้ผมควรจะเงียบดี เฮ้ย อย่าคิดถึงผีสิ เฮ้ย อย่านึกถึงเรื่องนั้น มัน คงไม่โผล่มาในห้างหรอก เออ โอ้ มีของกินมากมายในห้างด้วย แอบหยิบกล้วยอันหนึ่งกิน พนักงานคงไม่รู้หรอก อืม ก็แก้หิวขึ้นมาบ้าง เฮ้ย เหมือนว่า เหมือนว่าที่นี่จะไม่มีพนักงานเลย การอาศัยอยู่วันแรกก็ ไม่รู้สิ ดูเหมือนว่าผมควรจะหาที่นอนก่อน ที่นอนตรงนี้คงน่าจะดี วางอันนี้ เออ โคมไฟตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้เสียงอะไรนะ ไม่นะเสียงเท้าเรา สงสัยคงคิดไปเอง แล้วค่อยตรวจเช็คในวิดีโอ เฮ้ย เอาเป็นว่าก็ถือว่า เฮ้ย ขอนอนในเตียงในห้าง IKEA นี้แล้วกัน รอจนกว่ามันจะเช้า เฮ้ย ไม่มีดาวให้ดูเลย ไหนๆแล้วก็ดูป้ายเล่นแล้วกัน ไหนๆก็ติดอยู่ที่นี่ แบบไว้ค่อยหาทางออกวันหน้าแล้วกัน พนักงานก็ไม่มี อยู่ที่นี่ ปกติควรจะมีพนักงานนะ เฮ้ย นอนดีกว่า เราผิวปะเรียกพนักงานอีกรอบ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เฮ้ย หรือว่าขนาดพนักงานคงไม่มี เฮ้ย นอนดีกว่า นอนไม่ดับเลยเว้ย เฮ้ย สำรวจสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เปิดทีวีดูหน่อยแล้วกัน ถ้าเออมันมีข่าวสารอะไรบ้างไหมเนี่ย มันมีข่าวสารอะไรบ้างวะเนี่ยทำไมจอมันมีแต่สีขาวๆวะ เฮ้ย เช้าสักที นี่เรานอนนอนได้แค่แป๊บเดียวเอง เฮ้ย สงสัยก็คงจะต้องตามหาทางออกก่อน แล้วใครมาเสียมารยาทสร้างบ้านอยู่ในห้าง IKEA ดีวะ ฮัลโหล แสดงว่าที่นี่เคยมีคนอยู่สินะ เคยมีคนมาสร้างบ้านไว้ เฮ้ย ไม่ขออนุญาตหรือว่าเขาซื้อที่นี่แล้วอะเออ หรือว่าเขาซื้อของแล้วแต่เอามา เฮ้ย แต่ยังมันก็อันนั้นอยู่ที ไม่มีรายการอยู่ในช่องทีวีที่ต้องซื้อทีวีก่อนหรือไง แล้วพนักงานมันอยู่ไหนวะในคืนแรกเนี่ย เฮ้ย